بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد ดากาฮัมดุลิลละห์พี่น้องนาซัก ประเด็นปัญหาหนึ่งลาวเนาะ ก่อนที่จะอ่านหนังสือวันนี้เนาะเราก็ มาฟังเลยสักเรื่องหนึ่ง ที่ว่าเป็น ปายดอนะเป็นผลประโยชน์แก่เรา ในเชิงปฏิบัติเนี่ย ก็เรื่องราวมีอยู่ว่าปันนี้พี่น้อง ความสำคัญของเรื่องการ จัดแถวละหมาดมายัดสามแถวนะเนี่ย จัดแถวละหมาดสามแถว5 ใบ 40 5 ใบ 100เนี่ย มันมีความสำคัญและผลได้รับแก่มายัดปันผือมัง เนาะ คือจะชี้แจงบอกพี่น้องตรงนี้ไว้นี้ถ้าพี่น้องทำอยู่แล้วการฮัมดุลิลละห์และปะนั้น แต่ถ้าหากว่า เรายังไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์พี่น้อง ก็เพิ่มเติมได้ ส่วนใหญ่ก็คือ เขาโซนบ้านเรานี่ก็ส่งข้าวเลยก็มากันแล้วนะปะนั้นเนาะ ที่ห้ามังกันเล็กๆน้อยๆนะ แต่ถ้าโซนโน้พี่น้องนะเด็กโรงเรียนมากเด็กปโนมาก นะก็ทำบัตรเชิญนะส่งไปให้ตัวมัมนะเรียนเชิญมาละหมาดยานาซะ แต่ได้10 คนหรือแล้วแต่ เนี่ย ก็เล่ง่ายๆว่า ใบ500พี่น้องใบ 1,000 ไม่ว่า นะ ก็เล่ระยะทางเลยเนาะไอ้นี่เชิญมาจากโซนนั้นนะน้ำมันรถนะมันสัก200ที่นะน้ำมันรถมันสัก100ที่ตรงนี้เค แต่ว่า ก็นิยมหากันมากนั่นแหละ เนี่ยมาก ถึงบ้านเราส่วนมากนี่ก็ไอ้หานั้นไม่เท่าใดเนาะ คือปักพวกพี่น้องนะญาตินะมารวมกันก็มากเหมือนกันนั่นแหละนะมากเหมือนกัน ก็เลยคำว่าจัดแถวมายัดพี่น้องจัดแถวละหมาดมายัดสามแถวนี้มีจุดประสงค์ป่าไม้อย่างไรและมีความสำคัญอย่างไร น่าเราเคยได้ยินพอดักสามแถวเลยก็นึกว่าดักสามแถว เราก็สามแถวก็ว่าสามแถวแต่ไม่รู้ว่ามันเสยพี่น้องนะทำไมนะเหตุอะไรเนี่ย เพราะว่ามายัดพี่น้องจะได้รับการช่วยเหลือและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดบาปหายนั้นมีหลายๆสาเหตุที่เราจะปฏิบัติให้ นะเมื่อคนรักของเรามายัดเสียชีวิตไปแล้วพี่น้อง วิธีการช่วยเหลือแก่มายัดมีมากมายแต่หนึ่งจากนั้นก็คือหนึ่งมันนะพยายามจัดแถวละหมาดมายัดนี่ให้ได้สักสามแถว เนาะอันเรื่องสามแถวก็มีปฏิลัติ ส่งผลได้รับแก่มัยยิต สองก็คือบุคคลที่มาละหมาดมายัดนะให้ได้สัก40คนเลย อย่างน้อยนะ40เป็นต้นไป สามมันหรือไม่ก็ให้ได้ละหมาดมายัด100นะ100คน เนี่ย ถึงเพราะฉะนั้นเวลาเราหานี่ อีเหลวหาโตหาใบมายังมายัดหาเท่าใดล่ะ เอ๊ะเราก็ไม่รู้หาเท่าใดนะพี่น้องนะสักขั้นรถเลย อะไรวะเนี่ย แต่ถ้าเรามีทุนทรัพย์มีความสามารถกะ เอามาเลยเนาะสัก40นะ40กันละ15 15 15ว่ากันละ20คนว่าไป ให้ได้40คนนะให้ได้100คน ซึ่งสามประเด็นดังกล่าวพี่น้องมีความสำคัญอย่างไรนี่ ตั้งสามประการนี้หนึ่งมันก็คือการละหมาดมายัดนี่คือสามแถว นะ เดี๋ยวผมจะชี้แจงรายละเอียดแต่เดี๋ยวสามแถวเพื่อพี่น้องคนมา1,100หน่อยยืนอยู่สามแถวเนาะไม่ใช่ สองก็คือใบ40นะหรือว่า100เนี่ย นะผลปฏิบัติที่จะได้รับพี่น้องล้วนแล้วแต่มีหะดีษตั้งสิ้นทั้งสามประการ แต่มายัดจะได้รับการช่วยเหลือและโปรดบาปนั้น ได้รับการช่วยเหลือและโปรดบาปมาจากสาเหตุใดๆก็ได้จากสามสาเหตุนี้ นะอัลลอฮฺตะอาลาช่วยเหลือทั้งสิ้น เช่นมายัดคนหนึ่งผู้ต้องเสียชีวิต เขาได้รับปฏิบัติคุณค่าอะไรมั่งที่อัลลอฮฺจะช่วยเหลือปฏิบัติคุณค่ามีการละหมาดมายัดสามแถว หรือว่า ได้คุณค่าผู้ที่มารวมละหมาดญะนาซะห์40คน หรือได้รับคุณค่าผู้ที่มารวมละหมาด100คน เนี่ยแล้วแต่ ถ้าหากว่า ได้เฉพาะแถวดอกไม่มีเคย โต๊ะใบก็ไม่ถึง40สมมติว่าไอ้100คนก็ไม่ถึงก็ไม่ได้รับปฏิบัติคุณค่า40หรือ100เนี่ย ดังนั้นพี่น้องไม่ว่าผู้ที่มารวมละหมาด40หรือ100ก็แล้วแต่นะ จุดประสงค์เป้าหมายนี่ถ้าคนมามากนี่พี่น้อง มา40คนมา100คนมา50คนไม่ใช่ว่าให้จัดแถวสักสามแถวเหลือจากนั้นไม่ได้เลยไม่ใช่นั้น นะไม่ใช่พนัน นี่ ก็คือในกรณีเทวา คนมัน กี่คนล่ะพี่น้อง6คนเป็นต้นไปปะนี้ ไอ้นี่นี่ถ้ามากแต่นั้นนั่นคือหมายความว่าไม่พือเลยนะเนาะถ้าคนมามากแต่ถ้ายังสัก6คนสมมติว่า ปรักสามแถวเลย ยัง5คนยัง4คนปะนี้แหละ ไอ้ที่ฮิตหน่อยๆนั้นนะแต่ถ้าขึ้นไปมากๆเนาะไอ้โน่ก็คือ เดี๋ยวเตะเลยนะ4แถว5แถว6แถว7แถว ก็สรุปว่า อย่าให้น้อยจาก3แถว อย่าน้อยจาก3แถว เพราะฉะนั้นบางส่วนพี่น้องเข้าใจว่าเมื่อว่า คนมาก40คน100คนนี่เรื่องคุณค่าสามแถวไม่พิจารณาแล้วไม่ใช่นั้นพี่น้องนะก็คือถ้าเกินสามแถวไปก็ได้รับปฏิบัติคุณค่า แต่ถ้ามาสั่ง100คนเลยยืนอยู่แถวเดียวยาวปานนี้นี่สมมติว่า หรือสองแถวปานนี้คนตั้งร้อยแต่จัดสองแถวนี่ค่าคุณค่าสามแถวมันก็ไม่ได้แล้ว ก็เลยง่ายๆว่าพยายามไม่ได้ สามแถวก็แล้วกัน นะ เนาะ เหมือน ระบุในหนังสืออุมดะตุน มุฟตีวัลมุสตัฟตีเล่มที่1หน้าที่191เนี่ย กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่ามามิมมุมินินยามูตุ ไม่มีมุมินคนใดที่เสียชีวิตลง ฟายุศ็อลลีอะลัยฮิอุมมะตุมมินันนาส และก็หลังจากนั้นกลุ่มหนึ่งจากพวกมนุษย์ได้ทำการละหมาดญะนาซะห์ให้ ยะบลุกูนะอัยยากูนูซะลาซะตะซุฟูฟินซึ่งพวกเขาเหล่านั้น ได้สามแถวเลย เนี่ย แต่ได้สามแถวนบีว่าอิลลากอฟารัลลอฮุลาฮู เว้นไว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดบาปให้กับมายัดคนนั้นคนมุมินคนนั้น เนี่ย ตามจริงสามแถวเราว่าเอาเลยเคยได้ประโยชน์ล่ะตัวอิหมัม ลงมาไม่พี่น้องได้รับเกมายัดนั่นแหละนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรดบาปให้ คือหมายความว่า อิซากอลละอะฮลุลมัสยิดถ้าคนที่มารวมละหมาดนี่มันน้อยพี่น้องไอยะจะอะละฮุมซะลาซะตะซุฟูฟินคือพยายามทำให้ได้สามแถว ถ้าเกินไม่เลยอัลฮัมดุลิลละห์ แต่คนพอที่จะจัดสามแถวได้นี่ นะก็ต้องจัด สามแถว จัดสามแถว และในหะดีษถัดมาพี่น้องนะท่านรอซูลุลลอฮ์บอกว่ามามินรอจุลินมุสลิมินยามูตู ไม่มีมุสลิมผู้ชายมุสลิมหรือผู้หญิงก็ตามแต่และนอเสียชีวิตลง ฟายุศ็อลลีอาลายานาซาติฮีอัรบะอูนะรอจุลันและมีผู้ชายมารวมละหมาดญะนาซะห์40คนอันนี้40ละ ลายุชริกูนะบิลลาฮิตะอาลาชัยอันนะ40คนที่ไม่ตั้งภาคีแล้วนะคนมุมิน อิลลาชัฟฟะอะฮุมฟีฮีเว้นไว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี้ ให้พวกเขาเหล่านั้น ได้รับสิทธิพิเศษในการช่วยเหลือมายัน ในการช่วยเหลือมายัน นั่นก็คือ40แล้วก็100นะ100นี่ก็มีปฏิลัติ จากหนังสืออุมดะตุลมุฟตีเลยก็วันมุสตัฟตี นะซึ่งอิหมัมนาวะวีเองอธิบายว่าทั้งสามหะดีษเป็นหะดีษที่บ่งบอกถึงคุณค่า40นะหะดีษที่บ่งบอกถึง คุณค่าของ100คนที่มารวมละหมาด หรือว่าแถว เนี่ย ทั้งหมดนี้อิหมัมนาวะวีว่า ล้วนแล้วแต่ ได้รับปฏิลัติแก่มัยยิตทั้งสิ้น นะ ได้รับแก่มัยยิตทั้งสิ้น ถึงเรามาเล่หลักการจัดแถวมายัดสามแถวนี่พี่น้องคือไม่ใช่เฉพาะเจาะจงว่าให้ได้สามแถวเท่านั้นไม่ใช่เนาะมันที่บอก ก็คือสุนัตให้จัดให้ได้สามแถวและมากกว่าสามแถวขึ้นไป ซึ่งกรณีที่จัดสามแถวหรือมากกว่านั้น คือบุคคลมามายัดมีจำนวน6คนขึ้นไปที่ว่านี่เลยเนี่ย ดังนั้นหากว่าจำนวนผู้รวมละหมาดญะนาซะห์ไม่ถึง6คนนี่พี่น้อง คือแล้วไงจำง่ายๆว่าถ้า6คนเลยนะเราไปกันถึง6คนขึ้นไปนี่จัดให้ได้สามแถวเลย เอาละแถวกี่คนเลย สองคนเลยนะเนี่ยไม่ได้แถวสองคนสองคนยืนกัน เดี๋ยวเพื่อนว่าไอ้มันแปลกจังตัวบิลาเรามายังมายัดเนี่ยจะ6คนเลยมันยืนกันนะสองสองสองอยู่ป่ะนี่ตามหลังกัน เนี่ยปฏิบัติได้รับเกมายันตุ ได้รับเกมายัน แต่ถ้าไม่ถึง6คนเด้เราไปกันสัก3-4คน5คนว่าไปเลยเนาะไปมายังมายัดนี่เพื่อนก็มายังหมดเลยสมมติว่า ทำทายยกมายัดเดียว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 ถึงมาเลย5คน จัดเที่ยวฝือไปทองที่นั่น5คน ก็เราจัดส่วนมากกับเที่ยวเดียวนะ เนี่ยเที่ยวเดียวลงแล้ว เที่ยวเดียว พอถ้าไม่ถึง6นี่พี่น้อง บรรดาอุลามะมัซฮับชาฟีอียะห์มีความเห็นขัดแย้งแตกต่างกันที่นั่น คีลัฟกันแหละ นะ คีลัฟกันเพื่อล่ะ ไอ้โบกลุ่มที่หนึ่งว่าไม่ต้องคำนึงเรื่องสามแถวแล้ว ผมไม่ได้สักเบอร์หนึ่ง ยืนไปแล้วแถวเดียว กลุ่มที่หนึ่ง ถูก กลุ่มที่สองบอกว่าพันนี้นะ ถ้าสองสามคนนี้ให้ยืนหนึ่งแถวหลังอิหมัมเลย นะ โบหนึ่งว่าถ้ามีห้าคนนี้ ถ้าสอบไปห้าคนนี้ ให้คนหนึ่งเป็นตัวอิหมัม ก็เหลืออยู่สี่ สี่นี่ก็ทำสักสองแถวแล้ว สี่คนนี้ทำสองแถว แถวละสองคน นี่ เพื่ออะไร เพื่อให้มันได้ใกล้เคียงคำว่าสามแถว แต่ตอนนี้คือตรงนี้อยู่ในท่ามกลางความเห็นที่ขัดแย้งคีลัฟเลยพี่น้อง ตรงนี้นี่ ถือว่าไม่พรือเลยแล้วนะ ถ้าว่าไม่ถึงหกคนนี่ แต่ถ้าว่าเป็นหกคนนี่ แล้วไงว่าได้แถวละสอง สอง สอง เจ็ดคนตั้งตัวอิหมัมบัดนี้ สมมติว่า ไอ้นี่นี่ก็คือให้ทำสามแถวเลยนะ อันนั้นคือเอกฉันท์เลยเนาะ แต่ถ้าว่าเป็นสองคน สามคน สี่คน ห้าคนนี่ อันนี้ก็คีลัฟกันเป็นยาน ก็เอาตะ ใครจัดปันผือก็ได้ นะ ใครจัดปันผือก็ได้ แต่ว่าถ้าแถวหนึ่งคนหนึ่งนี่ นะ ไม่ค่อย อุลามะไม่จัดปานนั้น สาเหตุเพราะว่า เรียกว่าแถวเผื่อยังอยู่คนหนึ่ง อย่างน้อยก็ต้องสองคน เนี่ย สอง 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 เนาะ ก็เพราะฉะนั้น ข้อมูลหลักการจัดแถวทั้งหมดนี้พี่น้อง รายละเอียดอยู่ในนิฮายะตุลมุอ์ตาด เล่มที่ 3 หน้าที่ 29 เนาะ ก็สรุปว่าพี่น้อง ที่นำมาแหลงตรงนี้ไม่ใช่เลยเพื่อว่าลูกหลานของเราเนาะ สอบถามนะ เอ๊ะ ป้า เอ๊ะ ป้าแกแล้วเห็นพอเราไปเมืองมายาถึงเขาว่าสามแถว สามแถววันนี้เนาะ แล้วไอ้ไรมันมาที่ข้างในคำว่าสามแถวนี้ มาจากหะดีษพี่น้องที่นบีบอกว่า ถ้าได้สามแถว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอภัยโทษโปรดบาปให้กับ